สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ที่สนใจเกี่ยวกับหน้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์บงกชธรพยากรณ์นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่นะคะ หน้าไพ่ The Death นะคะ The Death นะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ เมื่อพูดถึงมรณะ Death นะคะ ส่วนใหญ่กลัวเพราะคิดถึงความตายที่มีภาพแห่งความทุกข์พลัดพรากหรือเห็นฉากทรมานนะคะ ก่อนจะตายนะคะ คิดถึงชีวิตหลังความตายนะคะ คนที่ ไม่เคยทำความดีนะคะ ก็ยิ่งมีความหวาดกลัวเป็นทวีคูณนะคะ เมื่อมีเกิดย่อมมีมรณะนะคะ หรือเดทนะคะ แต่ไม่ใช่สิ่งที่แยกตัวรออยู่บั้นปลายชีวิตนะคะ แต่พลังของมรณะเดทนะคะ ที่สอดแทรกในทุกสิ่งนะคะ ทุกอนูนะคะ ให้สิ้นสุดเพื่ออนุญาตให้สิ่งต่างๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้กับอาจารย์บงกชธรพยากรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ